น้ำไหลตรงนู้น อุปกรณ์อยู่รถจ้ะน้องหมูเลิศ อุปกรณ์อยู่รถ น้องปูกำลังไต่ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย พี่น้องมันตันทางบ่ นี่ยังเป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อเขา ไอ้พี่น้องเขา คือไอ้เรือ ยายตึงจะเอาถังมาใส่น้องปูก่อนเด้อ ถังมาใส่น้องปูก่อน ยายตึงไง เรากินกับตอนนี้ อันนั้นหลังจากน้ำลดนะคะ เห็นแดงๆ นั่นก็คือเป็น ได้ปลาน้อย ก็ว่าเนี่ยว่าจะลองพอจะได้ก็ การรับชม ถึงทุกคนทุกคนจะ โอ้ ทางลาดยางมาถึงนี่เหรอ โอ้ ยายตึงจะเอาถังมาใส่น้องปูก่อนเด้อ ถังมาใส่น้องปูก่อน ยายตึงจะมาเปิดบ้านพอสมควรนิดนึง ยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นให้เด้อจ้าเด้อ ยายตึงอันบ่ได้ใส่แว่นมา ยายตึงพยายามดู พยายามดูจ้ะ พยายามดู ต่อข้าวนะคะเพื่อนๆ ถนนเนี่ยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายตึงบ่เห็นคอมเมนต์เด้อ ยายตึงจะพาดูไอ้นี่ นี่คือทุ่งนาที่ไม่ ค่ะ ครั้งแรกเด้อค่ะพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกที่ยายตึงมา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ น้องบุญเลิศค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณในการรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ พามาดู เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวยายตึงจะไอ้นี่นะ จะเอาได้ไหม การรับชม ถึงทุกคนทุกคนจะ โอ้ ทางลาดยางมาถึงนี่เหรอ โอ้ นั่งจ่อมเบ็ดเนาะ ยายตึงจะพาชมเขื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งจ่อมเบ็ด อันนี้ก็คงจะเป็นบ่อกุ้งของพี่น้องเนาะ จ้ะ น้ำลงแล้วค่ะพี่น้อง น้ำลงแล้ว เห็นบ่ กั้นน้ำนี่ล่ะค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ จะพาไปเที่ยวเขื่อนจ้า อันน้องชายว่า ปลากินเหยื่อแต่ไม่กินเบ็ด เพิ่นว่า <laughs> เรามาดูกันว่าจะสวยไหมคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ เข้าเขื่อนนะคะเพื่อนๆ ถนนเข้าเขื่อน สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกหลังเด้อค่ะเด้อ ยายตึงก็บ่ทันได้ไปหาไผอยู่จ้ะ บ่ทันไปหาไผ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ ยายตึงจะให้ดูข้างหน้าด้วยนะ ตอข้าวนะคะเพื่อนๆ ถนนเนี่ยจ้ะ เนาะ ทำให้พี่ๆ น้องๆ เฮามีน้ำใช้ในเกษตรของเพิ่นเนาะ ทำที่ทุ่งหนองค่ะ น้ำลงแล้วค่ะพี่น้อง น้ำลงแล้ว เห็นบ่ กั้นน้ำนี่ล่ะค่ะ คือเก่า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ค่ะ ครั้งแรกเด้อค่ะพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกที่ยายตึงมา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ น้องบุญเลิศค่ะ เอิ้นว่าสามล้อ สามล้อค่ะ ไปเรื่อยๆ นั่งจ่อมเบ็ดเนาะ เดี๋ยวตึงจะพาชมเขื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งจ่อมเบ็ด น้ำลงแล้วค่ะพี่น้อง น้ำลงแล้ว เห็นบ่ กั้นน้ำนี่ล่ะค่ะ ไปดูกัน โอ้ย ถนนชำรุดนะคะ ถนนชำรุด ถนนชำรุด ขอบคุณนะ เดี๋ยว เดี๋ยวยายตึงจะไอ้นี่นะ จะเอาได้ไหม ก็จะไปถึงเขื่อนนะ แต่จะไปถึงไหม หรือว่าจะไปเขื่อนก่อนเนาะ ไปเขื่อนก่อน ไปดูเขื่อนก่อน เดี๋ยวมันจะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ผักเป็นตาไข่มั่ง สวัสดีจ้าน้องบุญเลิศ สวัสดีครับผม เป็นยังไง สวัสดีนะคะ อ๋อ ทางโน้นออกโน่น โน่น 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 พี่น้อง นั่นแหละค่ะ อันนี้คือเขื่อน เข้าเขื่อนนะคะเพื่อนๆ ถนนเข้าเขื่อน สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกบ้านทุกหลังเด้อค่ะเด้อ ยายตึงก็บ่ทันได้ไปหาไผอยู่จ้ะ บ่ทันไปหาไผก่อน อาจจะดีไหม เอ๊ะ ที่นั่งจ่อมเบ็ดจ้ะพี่น้อง หาดูทำเลค่ะ อันนี้ถนน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ หลังจากน้ำลดเนาะ มาจะเดี๋ยวจะไปดูทางนู้นนะคะ จะไม่ให้เห็นไอ้นั่นนะคะ จะไปดู โอ้ย นู่น <laughs> เออ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ผักเป็นตานี่แหละ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เพิ่นพากันไปหยังมาเนาะ พุ่น จ่อมเบ็ด ค่ะ โอ้ย มดแดงค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่บูทมา ได้ ปลาน้อย ก็ว่าเนี่ยว่าจะลองพอจะได้ก็ ก็ว่าผัก อยู่บ้านยายตึงเอิ้นผักคันจองน้ำ นี่แหละค่ะ โอ้ บางที่เพิ่นก็ติดป้ายไว้เลยเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ผักเป็นตาจ้าพี่น้อง ได้ก็ ได้ก็ โอ้โห ฟังเสียงฮ้อง สวัสดีนะคะ รัตมณีแก้วลือชัยหรือเปล่า ครั้งแรกที่ยายตึงมาจ้ะ ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกนะคะ ที่ยายตึงมา อ๋อ ทางโน้นก็มีที่ตั้ง ทางโน้นก็มีที่ไหมนะคะเนาะ มีที่จ่อมเบ็ดไหม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ นี่ยังเป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อเขา ไอ้พี่น้องเขา คือไอ้เรือ ยายตึงยังไม่เคยมาถึงนี่ แต่ก่อนๆ มาจ้ะ มา แต่ทุกวันนี้ยายตึงกำลังจะมา ได้ ปลาน้อย ก็ว่าเนี่ยว่าจะลองพอจะได้ก็ ใกล้จะเที่ยงเด้อพี่น้องจ้า ยายตึงขับซาเล้ง ซาเล้งคือ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับไปจะไปเยี่ยมบ้านเด้อค่ะ พี่น้องทุกคน ยายตึงก็ขอเปิดปิดบ้านก่อนเด้อ เปิดบ้านบ่นานดอก ครั้งแรกนะพี่น้อง เขื่อนใหญ่มาก เราไปดูกันนะคะ อ๋อ จ้ะพี่น้อง ได้ก็ อ๋อ ทางโน้นออกโน่น โน่น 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 พี่น้อง นั่นแหละค่ะ อันนี้คือเขื่อน ตอข้าวนะคะเพื่อนๆ ถนนเนี่ยจ้ะ พาพี่น้องมาดูทุ่งนา